สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มาดูสไลด์ สไลด์ สไลด์ และสไลด์นะจ๊ะ ปั๊มต้นบักพร้าวทุกคน มันสูงโพด โอ้ย ต้นนี้สิเกือบ 30 กว่าปีแล้วทุกคน เกิดมา ส้มเกิดมากับพ้อโลดนะแม่ <laughs> เกิดมากับพ้อโลด พ้อโลดหมายถึงว่าอาจจะประมาณ เฮ้ย 30 กว่าปี โอ้ย ทุกคน มันจนหมากมันแก่นน่ะแหม หมากมันแก่น หมากมันน้อย มีแต่น้ำนวลหน่อยๆ ประมาณนี้น่ะ หมายถึงว่า เป็นมะพร้าวน้ำหอมเลยทุกคน แต่มันหลายปีเกิน แต่ส้มเกิดก็ขึ้นมา มาก็เห็นแล้วเนาะ มันก็บ่น่าจะถึง 41 ปี <laughs> ส่ำส้มดอก โอ้ย เลยสิฮู้ว่าส้มอายุเท่าใด <laughs> มันก็สิประมาณ 30 ต้นๆ นี่แหละทุกคนเอ้ย เป็นหน่วยดกดกดอก พอมีอายุมาเฒ่ามา ลูกก็ดกดก แต่มันหั้นหน่วยน้อยทุกคน ลุ้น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 ไปนำกัน ช่างนี่จาก อบต. เลยทุกคน เอ้ย เอ้ย สำเร็จนะจ๊ะทุกคน อย่างปลอดภัย แล้วก็จะมาตัดท่อนที่สองเด้อบัดนี้ ให้มันยาวลง เฮ้ย บ่แม่น ให้มันสั้นลงนิดนึง ประมาณนี้ <laughs> กำลังลุ้นอยู่ อันผู้ยก <laughs> ผู้ควบคุมก็อยู่ข้างล่าง เหลียวบ่เห็น <laughs> มันก็ปลอดภัยอยู่ดอกทุกคน แต่มันก็สูงเว้ย เสียวเว้ย อะไรประมาณนี้อะเนาะ มันก็เสียวเนาะ เบิ่งดู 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 <laughs> เกือบว่าหลบบ่ทัน ตอนนี้ฮ้ายกันเด้ทุกคน <laughs> คนบังคับเครนกับคนอยู่บนเครนฮ้ายกัน <laughs> มันก็เสียวเนาะทุกคน ไผบ่ได้อยู่เทิงๆ บ่เข้าใจดอก <sighs> ส้มได้อยู่เทิงๆ ส้มก็เข้าใจเลย <laughs> เคยปีนฮั้วนะทุกคน เคยปีนฮั้วแล้วมันก็ตื่นเต้น โอ้ย ขนาดปีนฮั้วตอนหยังวะ ตอน เฮ้ย เฮ็ดคลิปอันนั้นนะ เฮ็ดคลิปโยนใส่ซิ่น โถกซิ่นยายนิดน่ะ แล้วซิ่นหลุดน่ะทุกคน ขายังสั่นเลย ประสาที่ขึ้นแบบ ขึ้นแค่กำแพงรั้วบ้านเฉยๆ ถ้าให้ส้ม ให้ขึ้นกระเช้าแบบนี้นะ โอ้ ไม่ เบบี โน โน เบบี ทุกคนลุ้นอีก ลุ้นอีก ได้ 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 เสร็จใจ โดยดี พ่อข่อยก็เกรงใจเขา ถ้ามึงนะ เกรงใจเขา เกรงใจอันนายช่าง <laughs> พ่อสิตัดเอาดอกว่าซั่น ใครอยู่นายช่างบอกว่าบ่เป็นหยัง ตัดตรงนี้บึดเดียว <laughs> ข่อยก็บ่อยากให้พ่อข่อยเห็นละทุกคน มันก็เสียวๆ อยู่เด้ แม่นบ่ ตัดต้นไม้ว่าบ่ประมาทก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเด้ เนาะ มันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแหม เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ย พากไปพากมาคืออยากนอนแท้ล่ะ เบิ่งลุ้น เบิ่งลุ้นทุกคน อันนายช่างก็เฮ็ดให้เฮาลุ้นลุ้นดอก เลื่อยก็น้อยๆ ดอก เลื่อยน่าจะเป็นของพ่อข่อยแม่นบ่วะ น่าสิแม่นอย่างนั้น ก็สิมาเอาอยู่ต้นยายนิดหลังบ้านอีกเด้ทุกคน แต่สิยามใด อันนี้แบบว่า โอ้ย <laughs> อันนี้แบบว่าขอลัดคิวเพิ่น เขาเจ้ามาเฮ็ดให้เด้ อบต. ไคอยู่ ไคอยู่ เขาเจ้าน้อมรับใช้ประชาชนอยู่ทุกคน <laughs> แต่ก็เสียหลายโบกอยู่ พ่อข่อย <laughs> เข้าใจคำว่าหลายโบกตั๊ว อันนายช่างก็ได้ทั้งน้ำ ได้ทั้งมะพร้าวหลายแซงอยู่ล่ะ ก็เลยได้ทั้งแนวโบกไปเนาะ <laughs> สิได้หลายโบกอยู่ ตื่มกัน อย่ากินนำกันเด้อนายช่าง พ่อข่อยมาตัดชำแหละแล้วเด้อบัดนี้ทุกคน ชำแหละแล้ว ตัดไว้มันขนไปหม่องอื่นง่ายเนาะ แล้วตาประวิตรลาวก็สิใช้รถไถลาวมาขนอีกเทื่อหนึ่งเด้ทุกคน เสียดายอยู่ เสียดายหน่วยมันน้อยๆ อุ๊ย ได้กินแกงยอดมะพร้าวนะ จะบอกให้หวานจ๊วย หวานจ๊วย มันมีอยู่สองต้นเนาะ ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางพ่อ ส้มไม่ได้ไปถ่าย น่าจะไปถ่ายท้ายๆ คลิป แต่ตอนที่มันหักโค่นล้มลงอะ ส้มไม่ได้ถ่ายไง ได้ถ่ายแต่ต้นที่สอง โอ้ย ทีนี้ทุกคนยอดมะพร้าวเนาะ ตาประวิตรเขาก็แกะแหละ เราก็มาแกะกินสดๆ มันก็หวานดีนะทุกคน โอ้ย ข่อยละเสียวกับพ่อข่อย เขาเจ้าก็เคยตัดเนาะ แต่เฮาหั้นเสียวแม่นไหม เพราะว่าเฮาก็ย้านไว้ก่อนน่ะนะ จักย้านหยัง ย้านไว้ก่อน ยายนิดน่ะล่ะพาย้าน เกิดมาเป็นคนย้านซุอย่างซุแนว <laughs> แถวนี้ก็เราก็จะเก็บให้หมดนะคะทุกคน ที่มะพร้าวลูกอ่อนๆ แก่ๆ เนี่ย อันไหนลูกพอกินได้ก็กินนะจ๊ะ แต่บางแซงก็ขาดเลยทุกคน โอ้ย มันขาด มันแตก เพราะหน่วยมันอ่อน กะลามันหุ้มไม่ได้ เปลือกมันยังไม่แข็งแรงเนาะ ตกลงมาก็แตกเลยเด้ ลางหน่วยหวา ลางแซง โอ้ย โอ้ย ง่วงนอนจังเลย นั่นน่ะ ยายนิดอยากเข้ากล้องหลาย เสื้อในก็บ่ใส่ <laughs> เว้าอีกซะก่อนเถาะ พุ้น พ่อข่อยชำนาญเลยเด้ ข่อยก็ไปเก็บ ไปเก็บ ย้านนายช่างเอาไปหมด <laughs> ที่ไหนได้ เขาเอาแล้วทุกคนเอ้ย อันนี้เป็นของเหลือๆ เขา <laughs> บ่แม่นหยังดอก แบ่งๆ กันไปกินแหละทุกคน แบ่งกันไปกิน เราก็ไม่หวงหรอก ดูเบิ่งดูมันหน่วยขอดหน่วยหยังปานเด้ทุกคน ขอดคัก <laughs> พ่อข่อยสิตัดเอาอันยอดมันเลยบัดนี้ ตาประวิตรลาวก็สิมาแกะเอาแต่ยอดมันอีกเทื่อหนึ่งเด้บัดนี้เด้อ โอ้ ส้มกันแซงใดพอหน่วยใหญ่ ส้มก็โคนเอา ยายนิดก็ถือไว้เด้ทุกคน จักสิถือไว้หยัง บอกว่าเอาไปขนไปไว้ยาย เจ้าสิมาถือไว้หยัง ถือจ่องเจาะอยู่เด้ทุกคน ใส่ล่ะ ว่าสิบอกยายนิดว่าให้เบิ่งลาวว่าถือจ่องเจาะคือหยัง อันถือไว้เบิ่งเฮาเก็บน่ะแหมทุกคน <laughs> มันละหนัก โอ้ย บ่แม่นหยังดอกทุกคน มื้อนี้อยากให้มาเห็นว่าต้นนี้มันอายุเกือบๆ ส่ำส้มเลยเด้ มันก็ยังอยู่รอดนะ เฮาก็ต้องอยู่รอดต่อไปเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ